สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือ YouTube Channel HR Comm Arts คุณอยู่กับผมศราวุธชัยดี ใครบ้างที่จ่ายเงินให้ระบบประกันสังคมแต่ไม่มีสิทธิ์ใดๆ บางท่านอาจจะบอกว่าก็คนที่เป็นผู้ประกันตนแล้วไม่เคยเจ็บไม่เคยป่วยไม่เคยใช้สิทธิ์อะไร แล้วออกจากระบบไปเสียชีวิตโดยไม่มีญาติพี่น้อง คือผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ใดๆ ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ครับ สำหรับผู้ที่ไม่เคยใช้สิทธิ์ใดๆนั้น จะบอกว่าเขาไม่มีสิทธิ์ใดๆเลยก็ไม่ใช่ คือเขามีสิทธิ์แต่เขาไม่ได้ใช้นะครับ ต้องแยกแยะนะครับ ระหว่างผู้ที่มีสิทธิ์แต่ไม่ได้ใช้สิทธิ์กับผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ใดๆเลยนะครับ ดูครับ ไม่มีสิทธิ์ใดๆเลย แต่มีหน้าที่ที่จะต้องจ่ายเงินให้กับระบบประกันสังคม เรามาดูครับว่ามีใครบ้างครับ คนแรกคือนายจ้างนั่นเองครับ นายจ้างมีหน้าที่ที่จะต้องจ่ายเงินสมทบร่วมกันกับลูกจ้างนะครับ เป็นประจำทุกเดือนเลยนะครับ แต่เวลาที่เกิดสิทธิ์ต่างๆเนี่ย นายจ้างไม่มีสิทธิ์เลยนะครับ ผู้ที่มีสิทธิ์คือผู้ประกันตนหรือว่าลูกจ้างเท่านั้นนะครับ ส่วนนายจ้างก็ยังคงมีหน้าที่ที่จะต้องสมทบเงินเป็นประจำทุกเดือนที่มีการจ่ายเงินค่าจ้างให้กับลูกจ้างนะครับ มาดูข้อ2นะครับ ข้อ2นี้อาจจะไม่ได้ ตรงๆเหมือนกับข้อ1นะครับ อาจจะเป็นแบบอ้อมๆสักนิดหนึ่งนะครับ นั่นคือประชาชนทุกคนที่ไม่ได้เป็นผู้ประกันตน ก็มีส่วนในการจ่ายเงินเข้าไปในระบบประกันสังคมด้วยนะครับ โดยจ่ายในรูปแบบของภาษีนั่นเองนะครับ เวลาที่มีการเสียภาษีเนี่ยนะครับ ก็จะมีการนำภาษีเนี่ยไปจัดสรรเป็นงบประมาณต่างๆนะครับ และงบประมาณส่วนหนึ่งนะครับ ก็คืองบประมาณที่เป็นค่าใช้จ่ายของสำนักงานประกันสังคม ไม่ว่าจะเป็น เงินเดือนของข้าราชการ ค่าอุปกรณ์สำนักงาน ค่าน้ำค่าไฟสาธารณูปโภคต่างๆนะครับ ก็มาจากภาษีของประชาชนทุกคน แม้ว่าประชาชนคนนั้นจะไม่ได้เป็นผู้ประกันตนก็จะต้องเสียภาษีนะครับ แล้วเงินภาษีก็จะถูกดึงไปใช้ตรงนั้นนะครับ อาจจะมีคำถามว่ากองทุนมีเงินตั้งเยอะ สำนักงานประกันสังคมทำไมจะต้องมาเอาเงินจากภาษีของประชาชนที่ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนไปใช้ด้วย ก็ต้องบอกว่าเขามีกฎหมายกำหนดเอาไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าเงินในกองทุนมีเท่าไหร่ สำนักงานประกันสังคมจะดึงมาใช้ได้ทั้งหมด เขามีสัดส่วนให้ดึงมาใช้ได้เพียงแค่ ไม่เกิน 10% ของเงินสมทบที่เก็บได้ในปีนั้นๆนะครับ และที่นำมาใช้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะของสำนักงานประกันสังคมอย่างเดียวนะครับ จะต้องไปแบ่งกันกับคณะกรรมการที่ทำงานในการกำกับดูแลกองทุนในหลายๆกรรมการด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปเอาไว้ตอนท้ายนะครับ เข้าไปดูกันนะครับว่าสัดส่วน 10% ไปใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ แต่ส่วนที่ไม่ได้ดึงมาจากกองทุนนะครับ ที่เป็นส่วนใหญ่เลยก็จะมาจากภาษีของประชาชนทุกคนนั่นเองครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตาม YouTube Channel HR Comm Arts กดติดตามกันได้ที่สัญลักษณ์ของช่องนะครับ และใครที่อยากรู้นะครับว่า 10% ที่สำนักงานประกันสังคมสามารถดึงมาใช้ได้ร่วมกันกับคณะกรรมการต่างๆ ที่ดูแลกองทุนประกันสังคมเนี่ย มีค่าอะไรบ้าง ก็ไปดูกันได้ที่คลิปที่ผมขึ้นให้ดูตรงนี้นะครับ แล้วกลับมาพบกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ